ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้ง ทั้งมีกระแสความลึกซึ้ง เพราะความไม่รู้ ไม่ตรัสรู้ ไม่แทงตลอดธรรมนี้ หมู่สัตว์จึงเป็นเหมือนเส้นด้ายที่ยุ่ง เส้นด้ายที่เป็นปม จากนิทานสูตร สูตรว่าด้วยเหตุอันอำนวยให้เกิดผล พระอานนทเถระได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า น่าอัศจรรย์นัก พระพุทธเจ้าข้า ไม่เคยมีมาก่อนเลย คือปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้ง ทั้งมีกระแสความลึกซึ้ง แต่ปรากฏเหมือนธรรมง่ายๆแก่ข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า อานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนี้ ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้ง ทั้งมีกระแสความลึกซึ้ง เพราะความไม่รู้ ไม่ตรัสรู้ ไม่แทงตลอดธรรมนี้ หมู่สัตว์จึงเป็นเหมือนเส้นด้ายที่ยุ่ง กลุ่มด้ายที่เป็นปม เหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง จึงไม่ผ่านพ้น อบาย ทุคติ วินิบาต สังสารวัฏ อานนท์ เมื่อภิกษุมีความพอใจเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นปัจจัยอุปาทานอยู่ ตัณหาย่อมเจริญ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาส ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ พระอัฏฐาจารย์ได้แสดงแม่น้ำเปรียบเทียบปฏิจจสมุปบาทดังนี้ว่า แม่น้ำบางสายตื้น แต่ปรากฏเหมือนว่าลึก แม่น้ำบางสายลึก แต่ปรากฏเหมือนตื้นเพราะมีน้ำใส แม่น้ำบางสายตื้น ปรากฏตื้น แม่น้ำบางสายลึก ปรากฏลึก น้ำย่อมได้ชื่อสี่อย่างด้วยประการฉะนี้แล แต่ความตื้นลึกย่อมไม่มีในปฏิจจสมุปบาท เพราะว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ได้ชื่อเพียงอย่างเดียวเท่านั้นว่า ลึกซึ้งและมีกระแสความลึกซึ้ง ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมอันง่ายสำหรับพระอานนท์ เพราะท่านพระอานนท์ผู้เข้าถึงญาณมีปัญญามาก แต่มิใช่เป็นธรรมอันง่ายสำหรับภิกษุเหล่าอื่น การอธิบายปฏิจจสมุปบาท เป็นการอธิบายจับเหตุจับผล ที่สืบเนื่องกันไปเหมือนอย่างลูกโซ่ สืบเนื่องกันไปเป็นลูกๆ รวมกันก็เป็นสายโซ่ทั้งเส้น แปลตามศัพท์ ปฏิจจสมุปบาท ก็แปลว่า ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น คือเป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยกันและกันบังเกิดขึ้น เป็นไปเหมือนอย่างลูกโซ่ลูกที่หนึ่งก็เป็นปัจจัยของลูกโซ่ลูกที่สอง ลูกโซ่ลูกที่สองก็เป็นปัจจัยของลูกโซ่ลูกที่สาม ลูกโซ่ลูกที่สามก็เป็นปัจจัยของลูกโซ่ลูกที่สี่ เชื่อมโยงกันไปดังนี้เป็นสายโซ่ ปฏิจจสมุปบาท ภาวะที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นระบบกำเนิดแห่งชีวิต คือกฎเกณฑ์แห่งชีวิต ที่ทางพระพุทธศาสนาแสดงไว้ว่า ชีวิตทุกชีวิตมีส่วนที่เป็นเหตุเป็นผลอาศัยกันเกิดขึ้น ต่อเนื่องกันไปไม่ขาดสาย เหมือนสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สิ่งอื่นๆเกิดขึ้นติดตามมา เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่รู้จักจบสิ้น ไม่รู้จักเบื้องต้น ไม่รู้จักเบื้องปลาย ดังที่พระพุทธดำรัสที่ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ในนิทานวรรคว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดแห่งชีวิตนี้ ไม่รู้จักเบื้องต้น เบื้องปลาย เหตุนี้ท่านจึงเรียกปฏิจจสมุปบาทว่าองค์แห่งภวจักร อวิชชาคือความไม่รู้ ตรงข้ามกับวิชชาคือความรู้ อวิชชาได้แก่ไม่รู้อริยสัจสี่ อวิชชาก็คือความไม่รู้ ความไม่หยั่งรู้ในทุกข์ ความไม่รู้ ความไม่หยั่งรู้ในเหตุเกิดทุกข์ ความไม่รู้ไม่หยั่งรู้ในความดับทุกข์ ความไม่รู้ไม่หยั่งรู้ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เหตุเกิดอวิชชา เพราะอาสวะเกิด อวิชชาจึงเกิด ความที่จะดับอวิชชา ก็เพราะอาสวะดับ อวิชชาจึงดับ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับอวิชชาก็คือมรรคมีองค์แปด อวิชชานี้เป็นข้อที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ว่าเป็นต้นเหตุสำคัญแห่งกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ในปฏิจจสมุปบาทได้ตรัสแสดงอวิชชาเป็นข้อต้น และบรรดากิเลสที่เป็นอย่างละเอียดอันนอนจมหมักหมมอยู่ในจิตตสันดาน ซึ่งเรียกว่าอาสวะหรืออนุสัย ก็มีอวิชชาเป็นข้อสำคัญ คืออวิชชาสวะ หรืออวิชชานุสัย อวิชชาสี่ก็มีได้แก่ ไม่รู้จักเงื่อนต้น ไม่รู้จักเงื่อนปลาย ไม่รู้จักทั้งเงื่อนต้น ทั้งเงื่อนปลาย ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท ทุกๆคนก็ย่อมจะไม่สามารถรู้อวิชชาที่มีอยู่ในตนเองได้ ย่อมจะเข้าใจว่าตนมีวิชา ตนมีความรู้จริง มีความรู้ถูก ดังศาสดาทั้งหลาย ลัทธิทั้งหลาย ซึ่งเกิดก่อนพระพุทธเจ้า หรือภายหลังพระพุทธเจ้า มิได้เป็นผู้รู้ผู้เห็นเหมือนพระพุทธเจ้า ก็ย่อมเข้าใจว่า แต่ละท่านมีวิชาคือความรู้ถึงที่สุดแล้ว เป็นผู้ที่ปราศจากอวิชชาเป็นผู้รู้ผู้เห็นแล้ว แต่อันที่จริง ถ้ายังมีภพมีชาติก็ชื่อว่ายังมีการเวียนว่ายตายเกิด ยังมีทุกข์ ยังมีกิเลส ยังไม่สิ้นทุกข์ ยังไม่สิ้นกิเลส หากยังมีความต้องการเกิด แม้ในภพใดๆ เข้าใจว่ายังมีผู้เกิด ยังมีผู้ยั่งยืนแล้ว เต็มไปด้วยความสุขต่างๆ ก็ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ดังเช่น ฤาษีดาบสทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติแม้ใกล้พุทธศาสนาเข้ามามาก มีความสมบูรณ์อยู่ด้วยศีลสมาธิ ก็คือได้สมบัติเจ็ดบ้าง สมบัติแปดบ้าง หรือรูปฌาน อรูปฌาน แต่ก็ติดอยู่แค่นั้น เพราะว่าต้องการที่จะไปเกิดในพรหมโลก เป็นพรหม โดยเข้าใจว่าจะดำรงอยู่ยั่งยืนตลอดไปในพรหมโลกนั้น แต่พระพุทธเจ้าเมื่อเป็นพระโพธิสัตว์เสด็จออกทรงผนวช ได้เสด็จเข้าไปศึกษาในสำนักของท่านดาบสทั้งสองนั้น ก็ทรงเห็นว่ายังเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อชาติภพ เพราะฉะนั้นจึงยังมีกิเลส คือความต้องการที่จะไปเกิดอีก ความต้องการนี้ก็คือตัวตัณหา อันยังไม่จบสิ้น ยังไม่ดับสิ้น และเมื่อได้ไปเกิดอีก ความเกิดนั้นก็ยังเป็นทุกข์ แล้วเมื่อมีความเกิดก็ต้องมีความแก่และมีความตาย เกิดเป็นเทพก็จะมีจุติ จุติหมายถึงเคลื่อน ออกจากความเป็นเทพในที่สุด ไม่ได้คงอยู่ยั่งยืน จึงไม่พ้นไปจากทุกข์ ไม่พ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดอันเรียกว่าวัฏฏะสงสาร ความรู้ที่ไม่จริง ความรู้ที่ผิดจากความจริงนี้แหละคืออวิชชา ในทางตรงกันข้าม เมื่อเป็นความรู้ที่จริง ไม่ผิดจากความจริงก็เป็นวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ในสัจจะ ความจริงของจริงของแท้ หรือกล่าวอีกนัยยะหนึ่งว่าเป็นความรู้ที่ผิดจากสัจจะ ท่านอาจารย์ศาสดาและลูกศิษย์ทั้งปวงนั้นยังมีอวิชชาความไม่รู้ ยังมีความรู้ที่ผิดจากสัจจะที่เป็นตัวความจริง ยังเห็นในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าสิ้นทุกข์ ยังเห็นในสิ่งที่เป็นเหตุเกิดทุกข์ว่าเป็นเหตุเกิดสุข เพราะฉะนั้นจึงเป็นความรู้ที่ยังไม่ถึงที่สุด แล้วสำคัญว่าถึงที่สุดแล้ว เป็นความสำคัญผิด เป็นความเห็นผิด เป็นความรู้ที่เป็นอวิชชาอยู่ พระโพธิสัตว์จึงได้เสด็จหลีกออกไปแสวงหาโมกขธรรม ธรรมะที่เป็นเครื่องหลุดพ้นด้วยพระองค์เอง เพราะอาศัยผู้อื่นไม่ได้แล้ว ได้ทรงจับบำเพ็ญทุกรกิริยาก็ไม่ได้ความรู้อะไรขึ้นมา จึงทรงเลิก แล้วทรงจับปฏิบัติทางสมาธิ ด้วยทรงนึกถึงสมาธิอย่างแน่วแน่ที่ทรงได้เมื่อเป็นพระกุมาร ครั้นทรงเสด็จตามพระราชบิดาไปในพระราชพิธีแรกนาขวัญ โดยที่จิตของพระองค์ได้รวมเข้ามากำหนดลมหายใจเข้าออก สงบจากนิวรณ์ทั้งหลาย เป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ เมื่อทรงได้สมาธินี้ด้วยความไม่มุ่งหวังที่จะไปเกิดเป็นพรหมหรือเป็นอะไรทั้งสิ้น ไม่มุ่งหวังเพื่อชาติภพอะไร จิตรวมเข้ามาสู่ความสงบอยู่ภายใน สงบจากกาม สงบจากอกุศลธรรม สงบจากนิวรณ์ทั้งหลาย จนได้อัปปนาสมาธิ สมาธิที่บริสุทธิ์ ก็เป็นสมาธินับเข้าในสมาบัติ หรือฌาน ที่ท่านดาบสทั้งสองท่านได้ และก็ได้สอนนั่นแหละ แต่ว่าความมุ่งหมายต่างกัน ของท่านดาบสทั้งสองนั้น ท่านสิ้นสุดเพียงเท่านั้น เพียงพอที่จะไปเกิดเป็นพรหมแล้ว สิ้นสุดเพียงเท่านั้น ก็กลายเป็นสมาธิที่เป็นตัวทุกขสมุทัย เพราะเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดชาติต่อไปอีก สมาธิที่ปฏิบัติไม่ถูกทาง แม้ได้สมาธิจนถึงฌานถึงสมาบัติ ก็เป็นสมาธิที่เป็นทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ใช่เป็นสมาธิที่เป็นทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ ไม่เป็นสมาธิที่นับเข้าในมรรคมีองค์แปดของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นสมาธิเมื่อสรุปเข้าแล้วจึงมีสองอย่าง คือ สมาธิที่เป็นทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์อย่างหนึ่ง สมาธิที่เป็นทุกขนิโรธ เหตุให้ดับทุกข์ เป็นความดับทุกข์อีกอย่างหนึ่ง พระโพธิสัตว์จะปฏิบัติสมาธิเป็นไปเพื่อทุกขนิโรธ คือความดับทุกข์ ไม่ต้องการชาติภพอีกต่อไป ไม่ต้องการมนุษย์สมบัติ ไม่ต้องการสวรรค์สมบัติ ไม่ต้องการความเป็นเทพความเป็นพรหมอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าต้องการนิพพาน ก็ยังเป็นความต้องการอยู่ แม้จะยังมีตัณหาความต้องการนิพพานนี้ แต่ต้องใช้ตัณหานั้นไปเพื่อนิพพาน ก็คือต้องการนิพพานอย่างเดียว ดังที่ได้แสดงเอาไว้ว่า อาศัยตัณหาละตัณหา ก็คืออาศัยตัณหาที่มีอยู่นี้ เป็นตัณหาเพื่อนิพพาน ต้องการตัณหาก็เพื่อละตัณหานั่นเอง ต้องการนิพพานก็เพื่อละตัณหานั่นเอง จึงเป็นสมาธิวิธีปฏิบัติเพื่อทุกขนิโรธ คือความดับทุกข์ เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติที่พอใจในกรรมฐานต้องรู้ว่าเราได้ปฏิบัติไปแล้วไปแล้ว เป็นไปเพื่อทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ หรือเราปฏิบัติเป็นไปเพื่อทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ การที่ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์นั้น ก็เพราะไปยึดถือในอุปกิเลสของสมาธิ ไปยึดถือในอุปกิเลสของปัญญา อันเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส ไปติดเสียในวิปัสสนูปกิเลสนั้น ก็เลยกลายเป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ไป เพราะว่าผลของสมาธิผลจากวิปัสสนานั้นเป็นผลที่ชวนให้ติดให้หลงไหลจนเกิดเป็นอุปกิเลสขึ้นมา เมื่อเข้าไปติดแล้ว สมาธิปัญญาที่ปฏิบัติไปนั้นก็กลายเป็นทุกขสมุทัยไป แต่เมื่อรับผลของสมาธิของปฏิบัติที่น่าติดน่าชมน่าเสวยนั้นได้ ไม่สร้างอุปกิเลสของสมาธิของปัญญาขึ้นมา จึงจะเป็นปฏิบัติสมาธิปัญญาของตนให้เป็นไปเพื่อทุกขนิโรธขึ้นมาได้ พระโพธิสัตว์ได้ปฏิบัติในศีลในสมาธิอันเป็นไปเพื่อทุกขนิโรธ ได้อัปปนาสมาธิ สมาธิที่แน่วแน่ ถึงขั้นฌาน ขั้นสมาบัติ มีญาณคือความหยั่งรู้ก็ผุดขึ้นแก่พระองค์ ดังที่ตรัสแสดงไว้ในปฐมเทศนา เมื่อทรงพบทางที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางกลาง มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นต้น ทรงปฏิบัติไปในมรรคมีองค์แปดนี้ อันเป็นไปเพื่อดับกิเลสและกองทุกข์ เป็นไปเพื่อญาณคือความหยั่งรู้ ญาณความหยั่งรู้ที่แสดงไว้ว่า จักษุ ดวงตาผุดขึ้น ญาณความหยั่งรู้ผุดขึ้น ปัญญาความรู้ทั่วถึงผุดขึ้น วิชาความรู้ผุดขึ้น อาโลกความสว่างผุดขึ้นในธรรมะที่พระองค์มิได้เคยทรงสดับมาก่อนว่า นี้ทุกข์ ทุกข์ควรกำหนดรู้ ทุกข์พระองค์ทรงกำหนดรู้ได้แล้ว นี้สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ สมุทัยนี้ควรละ สมุทัยนี้พระองค์ทรงละได้แล้ว นี้นิโรธคือความดับทุกข์ ความดับทุกข์ควรกระทำให้แจ้ง ความดับทุกข์นี้พระองค์กระทำให้แจ้งได้แล้ว นี้มรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี้ พระองค์ได้อบรมให้มีขึ้น ให้เป็นขึ้น ความดับทุกข์นี้ พระองค์ทรงอบรมให้มีขึ้น ให้เป็นขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ดังนี้ อวิชชาความไม่รู้จึงดับไป วิชาความรู้ผุดขึ้น หรือจะเรียกว่า วิชาความรู้ผุดขึ้น อวิชชาก็ดับลงไป เหมือนแสงสว่างบังเกิดขึ้น ความมืดก็หายไป อวิชชาเป็นโมหะเจตสิก ซึ่งมีความไม่รู้อริยสัจสี่เป็นลักษณะ มีหน้าที่ทำให้หลง มีการปิดบังปัญญาจักษุเป็นผล มีอาสวะเป็นเหตุให้เกิด